สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะคะ ก็ยินดีต้อนรับเช่นเคยนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆนะคะ ที่เข้ามา รับชมแนวทางดีๆเนาะทุกคนนะ ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ อาจจะ สายวิ่งสายรูดไม่ค่อยจะพลาดนะคะ ทุกคนนะ ก็ขอให้เข้าต่อนะคะ ขอให้เข้าต่อนะ ลาวextra เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานนี้เราได้ที่ วิ่งรูดทั้ง 4 และ 5 เลยนะคะ ตัวเจาะแอดไม่เข้านะทุกคนแอดก็ขออภัยกันด้วยนะคะ แต่สายวิ่งสายรูดยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยจริงๆเนาะ เจาะให้ 3 คู่นะคะ โอกาสความเสี่ยงก็มีค่อนข้างเยอะมากนะคะ ทุกคนนะ ได้วิ่งรูดเด้งๆนะคะ ก็ยินดีด้วยสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ ไม่ต้องตามเยอะนะทุกคน ไม่ต้องตามเยอะนะคะ เอาพอได้ลุ้นก็พอนะคะ ส่วนลาวทีวีก็วิ่งรูดนะคะ เมื่อวานเข้าเฉพาะวิ่งรูดทุกคน แล้วก็ลาวสตาร์ก็เข้าที่วิ่งรูดเช่นกันนะคะ สายวิ่งสายรูดแอดยินดีด้วยค่ะ วันนี้เราตามต่อนะคะสำหรับสายเจาะแอดก็ขออภัยกันด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะ เราไม่รู้นะคะว่าเขาจะมาที่ตัวไหนเนาะ นะคะ ขากล้องก็เต้นนะคะทุกคน <laughs> ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ขยับหน่อยก็ไม่ได้นะคะ <laughs> อ่ะลาวextra นะคะ ได้ตัวเดิมทุกคนได้ตัวเดิม ได้ตัวเดิมนะคะ ใครชอบค่อยตามเด้อ มันได้ตัวเดิมนะคะทุกคน 4 และ 5 มันไม่ทิ้ง 4 กับ 5 เลยวันนี้นะคะ อ่ะ 4 5 4 6 4 6 4 9 นะคะ อย่าลืมกลับหัวกันด้วย 4 1 ชอบคู่ไหนตามคู่นั้นนะคะ 55 555 นะคะ มาอีกแล้วนะคะ มาหลอกมาหลอนนะคะ เบิ้ลจะมาไหม นะคะ 57 นะคะ อ่ะ ขออนุญาตกลับหัวให้เด้อ ตัวเน้นนะคะ ก็ดันเน้นที่ 6 กับ 9 นี่อีกต่างหากนะทุกคนนะ <laughs> นะคะ แต่ไม่รู้มันจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ ทุกคนนะ ก็ชื่นชอบตามนะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านกันนะคะ วันนี้ลาวพัฒนาของเราขอให้เฮงๆปังๆแล้วกันนะคะ ใน LINE แอดจะเน้นให้ 2 คู่ฟันนะคะ แต่คู่อื่นแล้วแต่จะพิจารณากันดูนะคะ ใน LINE แอดฟันให้งวดที่แล้ว 42 และ 43 แอดซื้อ 42 43 แอดไม่ซื้อ <laughs> เจ็บค่ะทุกคน เจ็บนะคะ อ่ะไปที่ลาวทีวี 0 และ 1 นะคะ 00 อ่ะทำไมสูตรออกมาแต่เบิ้ลนะทุกคน มันจะมาไหม นะคะ มันจะมาไม่มานะคะทำไมมีแต่เบิ้ลนะคะ จะเบิ้ลมาหลอกมาหลอนกันอีกเหรอ นะ เมื่อวานฮานอยของเราก็เข้าแค่2นอยเองนะคะ ก็ แต่รอบสุดท้ายเด้งบนล่างนะคะ ทุกคนนะ เด้งบนล่างนะคะ สายวิ่งสายรูดเนาะ สายเจาะก็ได้แต่บนนะคะ ทุกคนอ่ะ ลาวสตาร์นะคะลาวสตาร์ของเราวันนี้ก็จะเป็นที่เด่น 5 และเด่นที่ 6 นะคะ ใครชอบเลข 6 คู่ไหนนะคะ ก็อย่าลืมกลับหัว 6 เป็น 9 ด้วยแล้วกันนะคะอ่ะแนวทางนี้ก็เจอเลขเบิ้ลอีกแล้วนะคะ แต่สายเจาะแอดก็ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะคะ ทุกคนเนาะสายเจาะแอดบางครั้งมันก็พลาดไปนะคะ ก็ลองหยิบยกตัวที่ชอบไปจับกับตัวเลขตัวเด่นของแอดละกันเนาะแอดก็ไม่ได้รู้ล่วงหน้านะคะ ว่ามันจะมาที่ตัวไหนนะคะ เลิกงานมาปุ๊บนั่งปั๊บเลยทุกคนกินข้าวเสร็จนะคะ อัดคลิปต่อดีนะวันนี้น่ะแอดคำนวณหวยไว้แล้ว เป็นบางแนวทางนะคะ ก็เลยแบบ วันนี้เพิ่งเลิกงานตอนนี้ 5 ทุ่มครึ่งทุกคน จะอัปโหลดทันไหมเนี่ย 5 ทุ่มครึ่งนะคะ <laughs> เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวแอดอัปโหลดเลย เดี๋ยวค่อยจะทำฮานอยต่อนะคะ วันนี้น่าจะนอนน่าจะตี 1นู่นมั้งนะคะที่แรกก็นึกว่าตัวเองจะไม่ได้ทำงานเนาะนะคะ แต่พอไปแล้วนะคะเขาผู้จัดการบอกพี่เขาไว้นะคะ ว่าทำงานตามพี่เขาไปทุกจุดพะนะ ใส่เสื้อแขนยาวไปอีกร้อนก็ร้อนเพื่อนเพื่อนค่ะร้อนก็ร้อนเมื่อวานไม่วันนี้ร้อนก็ร้อนนะคะ ไปทำงานเนาะโอ้ยเนาะไม่ได้ใส่เสื้อแบบไม่ให้ขาดไม่ให้ใส่เสื้อแบบเย็นๆเนี่ยเนาะนะคะ ร้อนเกือบตับแตกตายทุกคน <laughs> เหงื่อแตกซิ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 กเลยนะคะ แต่ก็รอดมาแล้วแหละวันนี้ <laughs> รอดมาแล้วนะคะ วันแรกในการทำงานนะคะ ก็มีความสุขนะคะ ก็โอเคนะอ่ะวันนี้ก็แคปหน้าจอกันไว้ได้เลยนะคะ ขอให้แนวทางที่แอดให้ไปเฮงๆปังๆทุกแนวทางจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์10ไลค์คนละ10ไลค์นะคะ <laughs> อ่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่สำหรับการรับชมจ้า โชคดีทุกท่าน สวัสดีค่ะ